สวัสดีค่ะ เปิ้ล MG SQY นนทบุรีนะคะ วันนี้มาพร้อมแคมเปญพิเศษนะคะ MG HS D ของเรานะคะ จากราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดเหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง เจ็ดสิบสอง เดือน หรือเลือกผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงตัวรถกันบ้างนะคะ MG HS D ของเรานะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า แรงบิดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เรามาดูที่ภายในกันบ้างนะคะ อ่า เข้ามาปุ๊บจะสะดุดตากับตรงนี้เลยนะคะ หน้าจอ สิบ นิ้วนะคะ ตรงนี้รองรับระบบ iSmart นะคะ เราเป็นเจ้าเดียวนะคะ ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเนาะ อ่า มาพร้อมกับระบบ rain sensor นะคะ ตรงนี้ก็คือเวลาฝนตกแล้วที่ลูกค้าไม่ต้องปรับที่ปัดน้ำฝนเองนะคะ อ่า ไฟ ambient นะคะ อ่า คอนโซลหน้านะคะ บุด้วยหนังนะคะ อ่า เบาะหนังคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะคะ มาพร้อมระบบความปลอดภัย ซี เอส ซี ค่ะ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้างและม่านถุงลมนิรภัยค่ะ อ่า กล้องมองหลังนะคะ ช่วยเรื่องของความปลอดภัย นี่ดีขนาดนี้แล้ว มาจองกับเรานะคะ MG SQY นนทบุรีค่ะ